ใครในที่นี้มีอาการท้องผูก ลำไส้แปรปรวน อาหารไม่ย่อย หรือมีปัญหาต่างๆเกี่ยวกับลำไส้บ้างคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าเรามีโปรไบโอติกในร่างกายอย่างเพียงพอค่ะ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Blue Zone โปรไบโอติก เป็น plant-based ไม่มีส่วนผสมของนมวัวค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้แพรเลยจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักเจ้าโปรไบโอติก สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆในร่างกายแต่ทรงพลังอย่างมหาศาล เพราะว่าโปรไบโอติกนี้นะคะ ไม่ได้ช่วยเราแค่เพียงเรื่องระบบย่อยอาหารหรือลำไส้ของเราเท่านั้น แต่มันยังส่งผลดีไปถึงสมอง อารมณ์ของเรา รวมถึงผิวหนังและความอ้วนของเราอีกด้วยค่ะซึ่งร่างกายของเรานะคะจะประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่เรียกว่าจุลินทรีย์ค่ะ และมีจุลินทรีย์ที่เป็นทั้งเจ้าตัวดีและตัวร้าย เมื่อร่างกายของเรามีจุลินทรีย์ตัวดีมากกว่าตัวร้าย ร่างกายของเราก็จะมีสมดุลค่ะ ร่างกายก็จะแข็งแรง แต่เมื่อไรก็ตามที่เรามีเจ้าตัวร้ายมากกว่าตัวดี ร่างกายเราไม่มีสมดุล สุขภาพของเราก็จะแย่ตามมา และที่แย่ที่สุดเลยก็คือมันอาจจะก่อให้เกิดสารที่ทำให้เกิดมะเร็งได้ในร่างกายค่ะโดยพระเอกของเรานะคะ เจ้าโปรไบโอติกนี้ก็เป็นหนึ่งในจุลินทรีย์ตัวดีที่มีประโยชน์กับร่างกาย และพบทั่วทั้งร่างกายเลยค่ะ แต่ที่จะมีเยอะที่สุดก็จะเป็นระบบทางเดินอาหาร และเจ้าโปรไบโอติกนี้นะคะ มันจะช่วยหลั่งสารที่ต่อต้านเชื้อจุลินทรีย์ตัวร้ายให้ออกไปจากร่างกายได้ และเมื่อร่างกายของเราค่ะมีเจ้าโปรไบโอติกนี้อย่างเพียงพอ การทำงานของระบบทางเดินอาหาร และระบบต่างๆทั่วร่างกายของเราก็จะทำงานได้อย่างสมดุลค่ะโดยอาหารที่เรามักจะพบโปรไบโอติกสูงนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่ผ่านกระบวนการหมัก เช่นในโยเกิร์ตรสธรรมชาติไม่ใส่น้ำตาลนะคะ รวมไปถึงพวกกิมจิ เทมเป้ มิโซะ เป็นต้นค่ะ ส่วนประโยชน์ของโปรไบโอติกก็มีมากกว่าที่หลายคนคิดค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องของระบบทางเดินอาหาร และระบบย่อยอาหารในลำไส้ของเราเท่านั้นนะคะ แต่มันยังช่วยคุมสมดุลของจุลินทรีย์ในร่างกายเราที่เสียไป และยังช่วยคุมสมดุลของระบบสมองและอารมณ์ของเราได้อีกด้วยค่ะ โปรไบโอติกยังช่วยรักษาสมดุลเรื่องภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้อีก เช่น ช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ผิวหนัง สิว หืดหอบได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญช่วยในเรื่องของความอ้วนได้ด้วย เพราะว่าเจ้าโปรไบโอติกนี้นะคะ มันจะช่วยเรื่องของการควบคุมความหิวในร่างกายของเรา ถ้าเรามีจุลินทรีย์ตัวร้ายเยอะกว่าตัวดี มันจะทำให้เรารู้สึกหิวตลอดเวลา ระบบเผาผลาญในร่างกายก็ไม่ดีค่ะ แล้วพรีไบโอติกมันต่างกับเจ้าโปรไบโอติกที่เรากำลังพูดถึงนี้ยังไง เจ้าพรีไบโอติกนี้นะคะ มันเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่เป็นอาหารให้กับโปรไบโอติกอีกที ทำให้โปรไบโอติกของเราอ้วนสมบูรณ์ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะอาหารที่มีพรีไบโอติกสูงก็ได้แก่ หัวหอม กระเทียม ถั่วเหลือง ถั่วแดง รวมไปถึงพวกไฟเบอร์ในผักและผลไม้ต่างๆค่ะ ดังนั้นพรีไบโอติกจึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เช่นกันนะคะ แต่ข่าวร้ายก็คือเจ้าโปรไบโอติกในร่างกายของเรานี้อาจถูกทำลายได้ด้วยสิ่งนี้ค่ะ อย่างแรกคือการกินอาหารที่ไม่ดีที่มีน้ำตาลสูง หรือมี trans fat เยอะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเบเกอรี่นะคะ พวกชานมไข่มุก รวมไปถึงพวกแอลกอฮอล์และบุหรี่ด้วยค่ะ สอง คือการมีพฤติกรรมนอนดึกและไม่เป็นเวลาค่ะ เมื่อเรานอนดึกเยอะๆนะคะ เจ้าจุลินทรีย์ตัวดีในร่างกายของเราก็จะถูกทำลายลงไปเรื่อยๆ และเมื่อถูกทำลายไปเรื่อยๆ ร่างกายของเราก็จะมีจุลินทรีย์ตัวร้ายมากกว่าตัวดี แน่นอนว่าไม่ดีต่อสุขภาพเพราะว่าร่างกายไม่มีสมดุล และที่แย่ไปกว่านั้นนะคะ ร่างกายของเราอาจจะผลิตสารที่ไม่ดีที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ให้ทุกคนลองสำรวจตัวเองก่อนว่าเรามีปัญหาเรื่องอะไร ต้องการเสริมส่วนไหน แล้วค่อยไปเลือกพรีไบโอติกหรือโปรไบโอติกสายพันธุ์ที่ร่างกายเราต้องการนะคะ อย่างแพรเองมีปัญหาเรื่องของระบบย่อยอาหาร เรื่องของลำไส้แปรปรวน แพรก็เลยเลือกโปรไบโอติกสายพันธุ์แลคโตบาซิลัสที่ทุกคนคุ้นเคย และอีกสายพันธุ์ที่ช่วยได้ก็คือบิฟิโดแบคทีเรียมค่ะจากทั้งหมดที่แพรพูดมานี้นะคะ ก็จะเห็นว่าแม้เจ้าโปรไบโอติกจะเป็นจุลินทรีย์ตัวเล็กๆ แต่มันทรงพลังอย่างมหาศาลเลยจริงไหมคะ ดังนั้นนะคะ ให้ทุกคนนะคะต้องหมั่นเช็คว่าเรามีจุลินทรีย์ที่ดี หรือมีโปรไบโอติกเพียงพอในร่างกายของเราหรือเปล่า และหมั่นเติมจุลินทรีย์ตัวดีในร่างกายอยู่เสมอนะคะ ทั้งการกินอาหารที่ดี มีอารมณ์ที่ดี ออกกำลังกาย และนอนพักผ่อนให้เพียงพอ เท่านี้เราก็จะมีสุขภาพที่ดีและยั่งยืนอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้แพรก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะมีสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพอะไรมาฝากทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Blue Zone ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย